หลายท่านคงได้ทราบนะครับได้ดูข่าวทางช่องดังช่องหนึ่งนะครับที่นำ ผลสอบของท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลนะครับมาเปิดเผยแล้วครับว่าผลสอบ เกี่ยวกับที่ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับสีกานั้นไม่มีมูลนะครับไม่มีความผิดยังไม่ไม่ไม่พบความผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นอันตกไปนะครับ ก็ ทนายก็คนหนึ่งนะครับที่ ศรัทธาแล้วก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าศรัทธาในคำสอนที่ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลเนี่ยนะครับของวัดนาป่าพงนำมาเผยแพร่ ให้ พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยได้รับทราบแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับปฏิบัติแล้วเห็นผลจริงนะครับ ไม่มีความซับซ้อนไม่มีเงื่อนแง่ใดๆเลยที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้สอดแทรก นะได้สอดแทรกความเห็นส่วนตัวหรือ นำความรู้ส่วนตัวเนี่ยเข้าไปปะปนกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นทนาย เป็นหนึ่งในคนที่ติดตาม แล้วศึกษาคำที่พระอาจารย์นำมาบอกสอนเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าถ้าหาก ชาวพุทธคนไหนก็แล้วแต่นะครับอยากศึกษาธรรมะที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าแท้ๆจริงๆเนี่ยนะครับ และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ คำนั้นเป็นอากาลิโกคือถูกต้องตรงจริงตลอดกาลไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาเรียนรู้จากพุทธวจนะดูนะครับ นะส่วนท่านใดที่ไม่ได้ศรัทธานะครับท่านจะศรัทธาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ศรัทธาไปนะครับ เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวศรัทธากันไม่ไปห้ามหันกันด้วยศรัทธานะครับ ศรัทธาใครศรัทธาเขานะเขาปฏิบัติอย่างไรได้ผลอย่างไรก็เป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลนั้นนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาธรรมะของพุทธเจ้าก็ ศึกษาได้จากพุทธวจนะซึ่งเป็นคำสอนที่ถูกต้องตรงจริงตลอดกาลไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาคืออากาลิโกนั่นเองนะครับ
คือโดนแน่นะโดนแน่โดนมีทั้งบัญชีของพระคึกฤทธิ์ที่เยอรมัน มีทั้งกระแสเงินหมุนเวียนเพราะฉะนั้นมีหลักฐานด้วยเออพอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บโดนแน่นะ เพราะอะไรเพราะจากประสบการณ์เนี่ยในในไทยเนี่ยนะโอ้โหมีหลักฐานขนาดนี้เนี่ยโดนแน่ๆโดยที่ไม่ได้สืบสาวนะว่าเอ๊ะเงินที่หมุนเวียนเนี่ยสุดท้ายมันถูกแปลงถูกเปลี่ยนไปเป็นเงินเออไปเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นหรือไม่ไม่สนใจ คือสนใจแค่ว่าเห็นหลักฐานแล้วจะหวดอย่างเดียวเลยนะ เจอพี่ทนายนะครับของทาง วัด นาป่าพงนะครับเป็น International Law Firm พี่คนนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นทนายมืออาชีพทนายที่เก่งมากอตอบได้ทุกประเด็นเล่าเป็นฉากเป็นฉากเล่าถึงไทม์ไลน์เล่าถึงรายละเอียดถ้าพูดกันก็คือพูดถึงระดับดิจิตอลได้ digit ได้นะว่ามีกี่ digit digit นี่แสดงว่าแบบ คนแบบนี้ข้อมูลค่อนข้างที่จะมี นะไม่เหมือนทนายในละครไทยอะละครไทยบางเรื่องอย่างเงี้ยมีทนายแบบกลางทนายแบบเออเอาเปรียบ เอาแต่เรื่องกับประชาชนเอาเปรียบบุคคลที่ไม่รู้กฎหมายกลางเงี้ยอันนี้ละครไทยนะจะมีทนายแบบนี้แต่แต่ในชีวิตจริงคือพี่ทนายคนเนี้ยน่าเชื่อถือแล้วก็ให้ข้อมูลได้ดีมากแกก็ออกมาให้ข้อมูลนะแกบอกว่า เออไอ้ที่เขาจะต้องเปิดบัญชีเนี่ยและก็จะต้องมีเงินหมุนเวียนด้วยเนี่ยนะก็เพราะว่ามันมีความจำเป็นที่จะเอ่อทำไปเพื่อให้ได้วีซ่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านจะต้องไปบรรยายไปดำเนินกิจกรรมที่เยอรมันถูกไหมเพราะฉะนั้นการมีวีซ่าเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นในการที่จะไปเยอรมันไม่เหมือนไทย เขาไม่ได้สนใจว่าใครเป็นพระใครเป็นอะไรเขาสนใจว่าคนคนนั้นมีความน่าเชื่อถือไหมมีตัวตนไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปมองว่าเฮ้ยเป็นพระไม่ต้องอย่างนี้เขาไม่สนเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่สะท้อนความเป็นหลักแหล่งก็คือเงินในบัญชีอ้าวแล้วทำไมไม่เอาเงินไปแช่ไว้อย่างเดียวทำไมต้องมีเงินหมุนเวียนเพราะเขารู้ไงครับคุณเคยทำวีซ่าไปอ่าอเมริกาไหมที่ไปยืมเงินแม่ ยืมแม่ขอยืมเงินหน่อยเอาไปแช่นะไว้ในบัญชีเนี่ยเพื่อที่จะเป็น statement จะยื่นจะไปตะวันตกจะไปยุโรปจะไปเอ่ออเมริกาหน่อยเคยทำไหมครับ เป็นลักษณะเดียวกันพอมาเจอการชี้แจงอย่างนี้จาก พี่ทนาย International Law Firm ของวัดนาป่าพงโอ้โหจ่อยแดก ไปไม่เป็นเพราะมันเลยกะลาไงมันออกนอกกะลาที่ตัวเองแบบ เคยเคยรู้อยู่เบิกเนตรคือโอ้ตายห่าแล้วเลยเลยความรู้ที่ตัวเองเคยมีอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ก็เลย ที่น่าสนใจก็คือว่า ไอตอนที่ได้หลักฐานจากเอ่อคนที่เป็นผู้หญิงไทยที่อยู่เยอรมันซึ่งคนนี้เนี่ย เอ่อถูกศาลพิพากษา นะครับอยู่ในช่วงเอ่อการ ต่อสู้คดีความแหละนะโจทก์คือพระคึกฤทธิ์แล้วก็มูลนิธิ พุทธวจนะเนี่ยฟ้องร้องว่าผู้หญิงไทยที่อยู่เยอรมันซึ่งเคยเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจในการไปก่อตั้งมูลนิธิเนี่ย ให้ช่วยเหลือดำเนินการเนี่ยไปฟ้องว่าเขายักยอก นะตอนนี้เนี่ยขั้นตอนคือถึงขั้นตอนว่าต้องใช้เงินแล้วต้องเอาเงินมาใช้แล้วแต่ต่อรองเงินกันเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่สิ้นสุดคดีเพราะว่า เขาใช้เทคนิคทางกฎหมายขยายระยะเวลาคือปลดทนาย พอไม่มีทนายปุ๊บนะเงินมันมากกว่า ห้าหมื่น ยูโรใช่ไหมเขาก็เลยต้อง เอ่อศาลก็เลยต้องเลื่อนเวลาออกไปเพราะฉะนั้นแต่สุดท้ายก็คือถูกตัดสินว่า ต้องชดใช้เงินแล้วถูกไหมแสดงว่ายักยอก แสดงว่าเป็นโจรเออใช่ไหมเป็นโจรนะทีนี้ถ้าโจรนะครับอยู่เมืองนอกเยอรมัน เอาหลักฐานอะไรมาให้เราไปโจมตีกับฝั่งตรงข้ามที่เป็นคู่กรณีเป็นโจทก์ที่อยู่ที่เยอรมัน สมมติเอามาให้ผม เอามาให้ผมเสร็จปุ๊บเออผมควรตรวจสอบไหม ว่า motivation ของ อีผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำไมเขาถึงเอามาให้เราอะนะทำไมเขาต้องการอะไรทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ผมควรจะตรวจสอบไหมว่าเขาเป็นโจร เออถ้าผมไม่ตรวจสอบแปลว่าผมเนี่ย ผมช่วยโจรผมช่วยคนไม่ดีผมเป็นคนดีไหม ผมก็เป็นโจรผมก็เป็นคนไม่ดีที่ช่วยที่ช่วยโจรถูกไหมอ่าอันนี้คือเคสที่หนึ่ง กรณีที่สองคือเขาเอามาให้โจรเอามาให้ผมคนไม่ดีเอามาให้ผม แต่ผมเป็นคนดีเออผมเนี่ยบอกกับทุกคนเลยเอ้ยผมเนี่ยปกป้องพระพุทธศาสนานะเอ้ย เอ้ยใครมาทำศาสนาไม่ได้นะผมเนี่ยปกป้องเลย นะแต่ผม โดนโจรเนี่ยเอามาเป็นมาเป็นปั่นหัวมาใช้ ผมก็เป็นคนโง่ถูกไหมเออเพราะว่าผมอะโดนโจรเนี่ย มาปั่นหัวให้เป็นเอ่อปัปเป็ดเป็นม้าใช้ของมันในการไปต่อสู้ไปจัดการ discredit กับ โจทย์ของมันที่อยู่ที่นู่นอย่างเงี้ย ผมก็เป็นคนไม่ดีถูกไหมครับเอออันนี้ผมก็เลยยังงงอยู่นะว่าสรุปผมเป็นคนยังไงทำไมผมถึงไม่ตรวจสอบวะว่าเอ๊ะมันอยู่ในชั้นศาลโดนฟ้องร้องมันเป็นโจรไหมทำไมผมถึงกลายเป็นคนอย่างนี้นะผมเป็นคนดีหรือเปล่าหรือผมเป็นคนดีฉลาดแต่ผมมีพยาบาทบังตาผมเป็นคนยังไงวะ พวกเราลองคิดสิครับว่าถ้าเป็นคุณสมมุติว่าคุณไม่ใช่ถ้าคุณได้รับเอกสารเนี่ยคุณไม่ใช่ผมคุณเป็นคนยังไง เออผมเป็นคนแบบเนี้ยถ้าเป็นคุณคุณจะเป็นคนยังไง
ความคิดผมนะถ้าพระท่านผิดก็ว่าไปตามกฎหมายแต่อีกมุมท่านไม่ผิดผู้ที่ด่าจะมาขอโทษไหม ไม่ขอโทษหรอก มึงไม่ต้องไปเรียกร้องคำนี้หรอก กูเคยพูดแล้วไอ้คำประเภทเนี้ยไม่ได้ช่วยหาอะไร เหมือนตอนกูโดนดราม่าลงอ่ะคนมาเกลียดกูอ่ะที่คนเอากูมาแฉเรื่องคดีล้มละลายแล้วหาว่ากูเอาเงินไปเอาเงินบริจาคไปปิดคดีล้มละลายอ่ะ กูก็ไม่ไม่มีใครเชื่อกู แล้วเวลาสุดท้ายแล้วกูบริสุทธิ์ใครขอโทษกูอ่ะไม่มีมึงไม่ต้องไปถามหาหรอกคนประเภทนี้มันเงียบหมดแหละ แล้วอันนี้กูวางเป็นกลางนะกูไม่ได้ด่าใครนะ วางเป็นกลางหมายถึงพระอาจารย์คึกฤทธิ์ผิดถูกกูบอกให้เป็นไปตามเอกสารฝั่งนู้นผิดถูกฝั่งนู้นก็เป็นไปตามเอกสารกูพูดโคตรกลางเลย แล้วกูสอนให้พวกมึงเนี่ยฟังความสองข้างวันนี้กูนั่งฟังก็ต้องฟังความสองข้าง ที่กูฟังโหนกระแสวันนี้เพราะกูอยากจะฟังความสองข้างว่าที่กูฟังจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์กับกูฟังคนอีกคนหนึ่งใครมีเหตุผลมากกว่ากันแต่สุดท้ายแล้วแม้แต่ใครมีเหตุผลมากกว่ากัน ก็ต้องยึดที่เอกสาร เพราะศาลตัดสินที่เอกสาร นิติวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ตัดสินที่ใครมีเหตุผลกว่าเพราะฉะนั้นใครมีอาหารยันกว่าคนนั้นแหละปลอดภัย ตรวจสอบพระใช่ มันก็ต้องว่ากันไปอะถ้าคนไม่มีศีลตรวจสอบพระ ที่ไม่มีศีลมันก็เข้ากัน แต่ถ้าคนตรวจสอบพระ ไม่มีศีล คนตรวจสอบพระไม่มีศีลไปตรวจสอบพระไม่มีไม่มีศีลโอเคคนตรวจสอบพระมีศีลคนตรวจสอบแล้วก็ไปตรวจสอบพระที่มีศีลย่อมโอเค แต่คนไม่มีศีลไปตรวจสอบพระมีศีลอันนี้เริ่มไม่โอเคแล้ววันนี้พี่หนุ่มมาทำก็หาว่าแกแบกเห็นไหม ก็บอกแล้วใครมันอะไรไม่ถูกใจอ่ะมันก็ด่าหมดแหละเป็นเรื่องปกติมึงคนทำหน้าที่ตรงนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนที่กูไปทำหน้าที่ของกูเมื่อวานกูก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยากจะด่ากูก็แบกก็แบกกูไม่สนใจเพราะกูทำหน้าที่ของกูอย่างดี กูบอกแล้วกูไม่ได้ออกมาปกป้อง กูพูดทุกอย่างไปตามความเป็นจริง ที่กูรู้มา แล้วกูก็ไม่ได้ปกป้อง กูก็พูดอยู่ว่าผิดก็คือผิด ยืนตามผิด กูไม่สนใจอะไรหรอก คนเรามันเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ตัวมึงต้องดีที่สุดตัวมึงต้องถูกที่สุดคนอื่นช่างหัวมัน กูต้องทุกคนต้องเอาตามความเห็นกูใครไม่เห็นตามเห็นกู กูจะทัวร์ลงมัน ก็แล้วแต่ กูไม่สนใจกับคณะทัวร์ตลกทัวร์จีนอะไรพวกนี้หรอก แต่กูสนใจอย่างเดียวคือเวลามาแล้วซื้อของกูเนี่ยกูจะ กูจะโอเค บางทีกูก็คิดนะ ได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดว่า เรื่องเนี้ยติดต่อมาตั้งสองปีแล้ว แต่ทนายไม่รับ เพิ่งมารับปีนี้ เอ๊ะเพราะมีประเด็นกับกูหรือเปล่าหรือว่าอะไร ประเด็นกับวัดนาขึ้นมาเลยเพราะกูเป็นลูกศิษย์พอดีจังหวะได้เวลาตีพอดีเลยก็เลยเล่นขึ้นมาก็แปลกมันมันน่าแปลกมันน่าตั้งอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะจะแบบผู้ทำส่งเอกสารหลักฐานก็ไม่เอาไม่รับอะไรอย่างเงี้ยสองปีเต็มเพิ่งจะมารับเอาปีนี้อย่างเงี้ย มันก็น่าแปลกนะเพราะมีประเด็นกันอยู่อะไรเงี้ยจู่ๆก็รับเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาตีจนเป็นประเด็นก็น่าแปลกเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งมารับแล้วก็จั่วหัวว่าฆราวาสสอนธรรม อย่างเงี้ยเออมันก็น่าคิดนะจริงๆ ไม่ใช่มั้ง ไม่คิดหรอก แต่ก็น่าคิดเออ
มาทางกฎหมายครับ
เออแปลก เอากูคิดดังไปเหรอ ไม่ใช่ละมั้ง ไม่ใช่แหละ